คุณไม่ได้ขาดความสามารถ คุณแค่แพ้ความลังเลซ้ำๆ ชีวิตคนส่วนใหญ่ไม่ได้พัง เพราะตัดสินใจพลาด แต่พัง เพราะไม่กล้าตัดสินใจสักที ถ้าวันนี้คุณยังคิดวน ยังรอความพร้อม คลิปนี้จะสอนวิธีคิด ที่ทำให้คุณเลือกแล้วเดินหน้า และไม่กลับไปเสียใจกับคำว่ารู้งี้ อีกต่อไป 1. การตัดสินใจจากเป้าหมายไม่ใช่อารมณ์ คือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างคนที่ไปถึง กับคนที่วนอยู่ที่เดิม อารมณ์คือคลื่นที่ขึ้นลงตลอดเวลา วันนี้รู้สึกมั่นใจ พรุ่งนี้รู้สึกท้อ วันนี้อยากลุย พรุ่งนี้อยากหยุด ถ้าเราปล่อยให้อารมณ์เป็นพวงมาลัยชีวิต ทิศทางจะเปลี่ยนทุกวัน ไม่มีวันถึงปลายทาง แต่เป้าหมายคือทิศเหนือ เป็นสิ่งที่นิ่ง ชัด และไม่เปลี่ยนตามอารมณ์ชั่วคราว เมื่อเราเลือกยึดเป้าหมาย การตัดสินใจจะมีหลัก มีน้ำหนัก และมีความเด็ดขาด เพราะเรารู้ว่าทำไปเพื่ออะไร อารมณ์มักทำให้เรามองสั้น เห็นแค่ความสบายหรือความเจ็บปวดตรงหน้า เป้าหมายทำให้เรามองยาว เห็นภาพชีวิตที่อยากเป็น การตัดสินใจจากอารมณ์จึงมักเลือกสิ่งที่ง่ายกว่า เลี่ยงความลำบาก เลี่ยงการปะทะ เลี่ยงความเสี่ยง ในขณะที่การตัดสินใจจากเป้าหมาย จะยอมไม่สบายวันนี้ เพื่อความแข็งแรงในวันข้างหน้า ยอมเสียหน้าเล็กน้อย เพื่อได้ความเคารพในระยะยาว ยอมเหนื่อยเพิ่ม เพื่อซื้อเวลาและโอกาสให้ตัวเอง ความเด็ดขาดไม่ได้เกิดจากความกล้าเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความชัดเจน เมื่อเป้าหมายชัด การตัดสินใจจะเร็วขึ้น เพราะตัวเลือกที่ไม่สอดคล้อง จะถูกตัดออกโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องถามคนทั้งโลก ไม่ต้องรออารมณ์ดีถึงจะลงมือ เป้าหมายทำหน้าที่เป็นตัวกรอง ทำให้เรารู้ว่าอะไรควรทำ อะไรควรปฏิเสธ อะไรควรรอ และอะไรต้องลงมือเดี๋ยวนี้ อารมณ์ยังทำให้เราแก้ปัญหาผิดจุด เมื่อโกรธ เราอยากเอาชนะ เมื่อกลัว เราอยากหนี เมื่อเศร้า เราอยากหยุด เป้าหมายจะพาเรากลับมา ที่คำถามที่สำคัญกว่า คือการตัดสินใจนี้ พาเราเข้าใกล้ชีวิตที่ต้องการหรือไม่ คำถามนี้เรียบง่าย แต่ทรงพลัง มันดึงเราออกจากพายุอารมณ์ แล้วพาเราขึ้นไปมองภาพรวม เมื่อเห็นภาพรวม ความเด็ดขาดจะเกิดขึ้นเอง เพราะเราตัดสินใจเพื่อทิศทาง ไม่ใช่เพื่อความรู้สึกชั่วคราว คนที่ตัดสินใจจากเป้าหมาย จะไม่สับสนกับเสียงรบกวน คำวิจารณ์ ความคาดหวังของคนอื่น หรือกระแสชั่วคราว เพราะเขามีเกณฑ์ตัดสินใจของตัวเอง เขาอาจฟังคำแนะนำ แต่ไม่ปล่อยให้มันกำหนดทิศทาง เขาอาจรู้สึกกลัว เหนื่อยหรือท้อ แต่ไม่ปล่อยให้อารมณ์เป็นผู้ตัดสินสุดท้าย นี่คือหัวใจของความเป็นมืออาชีพในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องงาน เงิน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์ ความเด็ดขาดที่แท้จริง ไม่ใช่การตัดสินใจเร็วเสมอไป แต่คือการตัดสินใจแล้วไม่ถอย เพราะมันสอดคล้องกับเป้าหมาย เมื่อเราตัดสินใจจากอารมณ์ เรามักกลับคำง่าย เปลี่ยนใจบ่อย เสียพลังกับการเริ่มใหม่ซ้ำๆ แต่เมื่อเราตัดสินใจจากเป้าหมาย เราจะยอมรับความยากระหว่างทาง และเดินต่อด้วยความสงบ แม้ใจจะสั่น แต่เท้ายังไปข้างหน้า สุดท้าย เป้าหมายไม่ใช่กรงที่ขังเรา แต่คือรางรถไฟที่พาเราไปถึงที่หมาย อารมณ์ยังมีคุณค่า มันบอกเราว่าเรารู้สึกอย่างไร แต่ไม่ควรเป็นคนขับ เมื่อเราให้เป้าหมายเป็นคนขับ และให้อารมณ์เป็นผู้โดยสาร เราจะตัดสินใจได้เด็ดขาด ชัดเจน และมีพลัง เพราะทุกการเลือกเชื่อมต่อกับชีวิตที่เราอยากสร้าง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกในวินาทีนั้น ตัวอย่างสมมุติให้เห็นภาพ การเลือกปฏิเสธงานที่ได้เงินเร็ว แต่ไม่พาไปสู่ทักษะที่ต้องการ เพื่อทุ่มเวลาให้กับงานที่ยากกว่า แต่สร้างความเชี่ยวชาญระยะยาว แม้อารมณ์จะอยากได้เงินทันที แต่เป้าหมายทำให้ตัดสินใจชัด การไม่ตอบโต้คำพูดกระทบใจในที่ประชุม เพราะเป้าหมายคือความน่าเชื่อถือ และผลลัพธ์ของทีม อารมณ์อยากเอาคืน แต่เป้าหมายทำให้เลือกความนิ่ง การตื่นเช้าออกกำลังกาย ในวันที่เหนื่อยล้า เพราะเป้าหมายคือสุขภาพในอีก10 ปี ไม่ใช่ความสบายในเช้าวันนี้ อารมณ์อยากพัก แต่เป้าหมายทำให้ลงมือ การยุติความสัมพันธ์ที่ไม่สนับสนุนการเติบโต แม้ยังผูกพันทางอารมณ์ เพราะเป้าหมายคือชีวิตที่มั่นคง และเคารพตัวเอง อารมณ์รั้งไว้ แต่เป้าหมายพาไปต่อ การลงทุนกับการเรียนรู้ระยะยาว แทนการใช้จ่ายเพื่อความสุขชั่วคราว เป้าหมายคืออิสรภาพทางเวลาและการเงิน อารมณ์อยากได้เดี๋ยวนี้ แต่เป้าหมายทำให้เลือกอนาคต 2. เลือกแล้ว ไม่ย้อนคิดซ้ำ ไม่ได้หมายความว่าเราเลือกถูกทุกครั้ง หรือไม่เคยผิดพลาด แต่หมายความว่าเมื่อเราเลือกไปแล้ว เราไม่ใช้พลังชีวิตไปกับการทรมานตัวเอง ด้วยคำถามเดิมซ้ำๆว่า ถ้าวันนั้นเลือกอีกทางจะดีกว่านี้ไหม เพราะการย้อนคิดซ้ำ ไม่ทำให้เวลาย้อนกลับ ไม่ทำให้ผลลัพธ์เปลี่ยน และไม่ทำให้เราเติบโต มันแค่ค่อยๆกัดกินความเชื่อมั่น ทำให้ใจอ่อนแรง และทำให้ก้าวต่อไปช้าลง คนจำนวนมากไม่ได้เหนื่อยเพราะสิ่งที่ทำ แต่เหนื่อยเพราะใจที่ลังเลอยู่ตลอดเวลา ร่างกายไปข้างหน้า แต่ใจยังยืนอยู่ที่จุดเดิม ย้อนคิดซ้ำ เปรียบเทียบซ้ำ ตำหนิตัวเองซ้ำ จนพลังที่ควรใช้กับการแก้ปัญหาตรงหน้า ถูกเผาไปกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ การเลือกแล้วไม่ย้อนคิดซ้ำ คือการคืนพลังให้ตัวเอง ยอมรับว่าการตัดสินใจ คือส่วนหนึ่งของการเติบโต ไม่ใช่ศาลตัดสินคุณค่าชีวิต ชีวิตจริงไม่ได้ต้องการคนที่ไม่เคยพลาด แต่มันต้องการคนที่พลาดแล้ว เดินต่อได้อย่างสงบ การไม่ย้อนคิดซ้ำคือการเคารพตัวเอง ในช่วงเวลาที่ตัดสินใจ ณ ตอนนั้น เราเลือกจากข้อมูล ประสบการณ์ และสภาพใจที่ดีที่สุดเท่าที่มีในวันนั้น การเอาความรู้ในวันนี้ไปตัดสินตัวเองในอดีต คือความไม่ยุติธรรมกับตัวเองอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ ใจจะเบาขึ้น และความเด็ดขาดจะค่อยๆกลับมา การย้อนคิดซ้ำมักปลอมตัวมา ในรูปของความรอบคอบ แต่ความจริงแล้ว มันคือความกลัวที่ยังไม่ยอมจากไป กลัวว่าจะผิด กลัวว่าจะเสียหน้า กลัวว่าจะไม่คุ้ม แต่คนที่ไปไกลไม่ใช่คนที่ไม่กลัว หากคือคนที่ไม่ปล่อยให้ความกลัวนั่งควบคุมชีวิต การเลือกแล้วไม่ย้อนคิดซ้ำ คือการบอกตัวเองว่า ต่อให้ผลลัพธ์ออกมาไม่สวย เราจะรับผิดชอบ และเรียนรู้ ไม่ใช่ถอยหนีหรือโทษตัวเอง เมื่อเราไม่ย้อนคิดซ้ำ เราจะเริ่มเห็นทางแก้ มากกว่าทางหนี สมองจะหยุดหมุนวนกับคำว่าถ้า แล้วเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า ต่อจากนี้ทำยังไงให้ดีขึ้น นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของคนที่เติบโต เพราะชีวิตไม่เคยต้องการคำตอบที่สมบูรณ์ มันต้องการการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง การเลือกแล้วไม่ย้อนคิดซ้ำจึงไม่ใช่ความดื้อ แต่คือความกล้าที่จะรับผิดชอบ ต่อเส้นทางของตัวเอง ลึกๆแล้ว การย้อนคิดซ้ำคือการไม่เชื่อใจตัวเอง เรากลัวว่าเวอร์ชั่นของเราในอดีตไม่ดีพอ แต่ความจริงคือ ทุกเวอร์ชั่นของเราคือขั้นบันไดของวันนี้ หากไม่มีการเลือกครั้งนั้น เราจะไม่มีบทเรียนครั้งนี้ การเลือกแล้วไม่ย้อนคิดซ้ำคือการยอมรับว่า ชีวิตไม่ได้โตจากการเลือกที่สมบูรณ์ แต่โตจากการเลือกแล้วลงมือแก้ไขอย่างมีสติ เมื่อใจหยุดย้อนคิดซ้ำ ความนิ่งจะเกิดขึ้น ความนิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่ทำให้เรามั่นคงขึ้น เราจะไม่หวั่นไหวกับเสียงรอบข้าง ไม่สะดุดกับคำวิจารณ์ เพราะเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ว่าที่เลือกถูก แต่ใช้ชีวิตเพื่อทำให้สิ่งที่เลือกไปแล้ว มีความหมาย สุดท้าย การเลือกแล้วไม่ย้อนคิดซ้ำ คือการเดินหน้าโดยไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง คือการบอกตัวเองว่า ฉันจะไม่เป็นศัตรูกับการตัดสินใจของฉันเอง ต่อให้ทางนี้จะยาก ฉันจะเรียนรู้ ต่อให้จะช้า ฉันจะไม่ถอย เพราะชีวิตไม่ได้พังจากการเลือกผิด แต่มันพังจากการไม่กล้าเลือก และไม่กล้าเดินต่ออย่างเต็มหัวใจ 3. กล้ายอมรับผลลัพธ์ทุกแบบ คือหลักฐานของอิสรภาพในชีวิต คนจำนวนมากไม่ได้ติดอยู่ที่ปัญหา แต่ติดอยู่ที่การปฏิเสธผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง เราอยากให้ชีวิตออกมาดีเสมอ อยากให้การตัดสินใจทุกครั้งคุ้มค่า อยากให้ความพยายามได้รับคำตอบที่สวยงาม แต่ชีวิตไม่ทำงานแบบนั้น และเมื่อเรายังไม่ยอมรับ เราจะใช้พลังไปกับการโทษ โกรธ เสียดาย และหนีความจริง แทนที่จะใช้พลังนั้นสร้างทางออกใหม่ การยอมรับไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ แต่มันคือการยืนอยู่ตรงความจริงอย่างไม่หลบตา เมื่อเรายอมรับว่า นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่ามันจะดีหรือแย่ เราจะหยุดต่อสู้กับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ และเริ่มทำงานกับสิ่งที่ยังเปลี่ยนได้ นี่คือจุดที่คนเข้มแข็ง แตกต่างจากคนที่เหนื่อยง่าย ไม่ใช่เพราะเขาไม่เจ็บ แต่เพราะเขาไม่เสียเวลาเถียงกับความจริง ผลลัพธ์ที่ไม่เป็นอย่างหวัง มักกระทบตัวตนของเราทำให้เราสงสัยคุณค่า ความสามารถ และการตัดสินใจของตัวเอง หากเราไม่กล้ายอมรับ เราจะพยายามปกป้องอีโก้ด้วยข้อแก้ตัว หรือโยนความผิดให้สิ่งรอบตัว แต่การกล้ายอมรับผลลัพธ์ทุกแบบ คือการแยกคุณค่าของตัวเรา ออกจากผลลัพธ์ชั่วคราว เราไม่ใช่ความสำเร็จ และไม่ใช่ความล้มเหลว เราเป็นคนที่กำลังเรียนรู้ผ่านมัน คนที่กล้ายอมรับผลลัพธ์จะเติบโตเร็วกว่า เพราะเขาไม่ติดกับดักการหลอกตัวเอง เขามองเห็นบทเรียนได้ชัด เห็นจุดที่ต้องปรับ และลงมือแก้ไข โดยไม่เสียพลังไปกับความอับอาย หรือความกลัวสายตาคนอื่น ชีวิตจึงเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง แม้จะไม่เร็วเสมอ แต่ไม่หยุดนิ่ง การยอมรับผลลัพธ์ทุกแบบ ยังทำให้เรากล้าตัดสินใจมากขึ้น เพราะเราไม่ผูกคุณค่าชีวิตไว้กับผลลัพธ์เดียว เมื่อรู้ว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เรายังยืนได้ เราจะกล้าลอง กล้าเลือก และกล้ารับผิดชอบ ความกล้านี้เองที่เปิดประตูโอกาสใหม่ๆในชีวิต เพราะโอกาสมักไปหาคนที่ไม่หนีความจริง ในความสัมพันธ์ การยอมรับผลลัพธ์คือการยอมรับว่า บางความพยายาม ไม่สามารถรักษาทุกอย่างไว้ได้ ต่อให้เราดีแค่ไหน บางคนก็ไม่อยู่ บางความสัมพันธ์ก็ไม่เติบโต การยอมรับตรงนี้ช่วยให้เราไม่บังคับ ไม่ยื้อ และไม่ทำร้ายตัวเอง ด้วยความคาดหวังที่เกินจริง เมื่อยอมรับ เราจะวางลงได้อย่างสงบ และเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่เหมาะสมกว่าเข้ามา ในเรื่องงานและความฝัน การยอมรับผลลัพธ์ทุกแบบคือการเข้าใจว่า เส้นทางไม่เคยเป็นเส้นตรง บางช่วงก้าวหน้า บางช่วงถอยหลัง บางครั้งสำเร็จ บางครั้งพัง การยอมรับทำให้เราไม่ตื่นเต้นเกินไป กับความสำเร็จ และไม่แตกสลายเกินไปกับความล้มเหลว เราจะรักษาสมดุลใจไว้ได้ และเดินต่อด้วยสติ ลึกที่สุดแล้ว การกล้ายอมรับผลลัพธ์ทุกแบบ คือการยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต เมื่อเราหยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง เราจะพบความสงบชนิดใหม่ ความสงบที่ไม่ได้มาจากการที่ทุกอย่างเป็นไปตามแผน แต่มาจากความเชื่อว่า ต่อให้ไม่เป็นไปตามแผน เราก็ยังดูแลตัวเองได้ เมื่อเรากล้ายอมรับ เราจะเลิกเป็นศัตรูกับชีวิต และเริ่มเป็นผู้ร่วมเดินทาง เราจะไม่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน แต่จะถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไร และก้าวต่อไปอย่างไร นี่คือจุดที่ชีวิตเริ่มลึก ซื่อสัตย์และมีพลังจริงๆ 4. แยกความกลัวออกจากความจริง คือทักษะภายในที่เปลี่ยนชีวิตได้อย่างเงียบงัน เพราะหลายครั้งสิ่งที่ฉุดเราไว้ไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่คือเรื่องเล่าที่ใจสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง ความกลัวมักปลอมตัวเป็นเหตุผล ฟังดูสมจริง น่าเชื่อ และเร่งเร้า แต่ความจริงจะนิ่ง เรียบ และไม่เร่งให้หนี เมื่อเราไม่แยกสองสิ่งนี้ ชีวิตจะถูกขับเคลื่อนด้วยภาพในหัว มากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ความกลัวเกิดจากการคาดเดาอนาคตล่วงหน้า มันชอบพูดว่าอาจจะพัง อาจจะเสียหน้า อาจจะไม่รอด ทั้งที่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริง ความจริงคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ณ ตอนนี้ ข้อมูลที่จับต้องได้ ขอบเขตที่เห็นชัด และสิ่งที่เราควบคุมได้ การแยกความกลัวออกจากความจริง คือการดึงใจกลับมาที่ปัจจุบัน แทนที่จะปล่อยให้มันวิ่งไปไกลจนหลงทาง ลักษณะหนึ่งของความกลัวคือ มันขยายขนาดปัญหาให้ใหญ่กว่าความเป็นจริง และย่อขนาดศักยภาพของเราให้เล็กลง มันทำให้เราลืมประสบการณ์ที่ผ่านมา ลืมความยืดหยุ่นที่เคยมี และลืมว่าตัวเองเคยผ่านเรื่องยากมาแล้วมากแค่ไหน ความจริงไม่ทำแบบนั้น ความจริงจะบอกเราว่า มีอุปสรรคอะไรอยู่ มีทรัพยากรอะไรในมือ และมีทางเลือกอะไรบ้างโดยไม่ตัดสิน เมื่อใจสับสน ให้สังเกตน้ำเสียงภายใน ความกลัวมักเสียงดัง เร่งรีบ และเต็มไปด้วยคำว่าต้องรีบ ต้องหนี ต้องหยุด ความจริงมักพูดเบาๆว่า ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้น และขั้นต่อไปที่ทำได้คืออะไร ความกลัวชอบพาเราไปสู่การหลีกเลี่ยง ความจริงพาเราไปสู่การเผชิญอย่างมีสติ อีกจุดต่างที่สำคัญคือ ความกลัวต้องการความแน่นอน 100%ก่อนจะก้าว แต่ความจริงยอมรับความไม่แน่นอน เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครรู้ผลลัพธ์ทั้งหมดล่วงหน้า แต่เรารู้ได้ว่าเราจะตอบสนองอย่างไร การแยกความกลัวออกจากความจริง คือการยอมรับว่าเราไม่ต้องมั่นใจก่อนถึงจะเริ่ม แค่ซื่อสัตย์กับข้อมูลที่มี และกล้าก้าวหนึ่งก้าวก็พอ หลายครั้งความกลัวผูกกับอัตตา กลัวผิด กลัวแพ้ กลัวไม่เป็นอย่างที่คิด กลัวไม่เหมือนคนอื่น ความจริงไม่สนใจภาพลักษณ์ มันสนใจผลลัพธ์และการเติบโต เมื่อเราย้ายจุดโฟกัสจากการรักษาหน้า ไปสู่การรักษาทิศทาง ความจริงจะเริ่มชัดขึ้นทันที การแยกความกลัวออกจากความจริง ไม่ได้ทำให้ความกลัวหายไป แต่มันทำให้ความกลัวไม่เป็นผู้ตัดสิน เราอนุญาตให้มันอยู่ แต่ไม่ให้มันขับรถ เราฟังมันเพื่อรับรู้ความเสี่ยง แต่ตัดสินใจจากข้อเท็จจริงและเป้าหมาย นี่คือความกล้ารูปแบบที่เงียบ แต่ทรงพลังมาก เมื่อเราอยู่กับความจริง เราจะรู้สึกนิ่งขึ้น แม้สถานการณ์จะยังไม่เปลี่ยน ความนิ่งนี้ไม่ได้มาจากการมั่นใจว่าทุกอย่างจะดี แต่มาจากการรู้ว่าเรากำลังรับมือกับของจริง ไม่ใช่เงาที่ใจสร้างขึ้น และเมื่อเราฝึกแยกแบบนี้ซ้ำๆ การตัดสินใจจะคมขึ้น ชีวิตจะเบาขึ้น และทางข้างหน้าจะชัดขึ้นอย่างที่ไม่ต้องฝืน สุดท้าย ความกลัวเป็นสัญญาณ ความจริงเป็นเข็มทิศ ฟังสัญญาณ แต่เดินตามเข็มทิศ เมื่อเราทำแบบนี้ได้ ชีวิตจะไม่ถูกขับด้วยความหวาดหวั่น แต่จะขับด้วยความชัดเจน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างเป็นเจ้าของจริงๆ 5. ให้ค่ากับเวลา มากกว่าความสมบูรณ์แบบ คือการเลือกเติบโตแทนการรอคอย เพราะเวลาคือทรัพยากรเดียวที่ไม่ย้อนกลับ ไม่เพิ่ม และไม่หยุดรอใคร ขณะที่ความสมบูรณ์แบบเป็นภาพในอุดมคติที่เลื่อนออกไปได้เรื่อยๆ คนจำนวนมากไม่ได้พลาดโอกาสเพราะไม่เก่งพอ แต่พลาดเพราะรอให้ทุกอย่างพร้อม รอให้มั่นใจ รอให้ไม่มีช่องโหว่ ทั้งที่ชีวิตไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่รอ แต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือและปรับตัวทันเวลา ความสมบูรณ์แบบมักทำให้เราหยุดนิ่งโดยไม่รู้ตัว มันสวมหน้ากากของมาตรฐานสูง แต่ลึกๆคือความกลัวผิด กลัวถูกตัดสิน และกลัวไม่ดีพอ เราจึงแก้แล้วแก้อีก เตรียมแล้วเตรียมอีก จนเวลาที่ควรใช้ไปกับการเรียนรู้จริงๆ ถูกเผาไปกับการขัดเงาในจุดที่ยังไม่จำเป็น เวลาไม่ต้องการความพร้อม มันต้องการการเคลื่อนไหว เพราะการเคลื่อนไหวสร้างข้อมูล และข้อมูลคือสิ่งที่ทำให้เราดีขึ้นจริง ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นจากการคิดให้ครบ แต่ดีขึ้นจากการทำแล้วเห็นผล ความสมบูรณ์แบบอยู่ปลายทางของการฝึกฝน ไม่ใช่จุดเริ่มต้น การให้ค่ากับเวลาคือการยอมรับว่า เวอร์ชั่นแรกอาจไม่สวย แต่จะพาเราไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่า ถ้าเราไม่ปล่อยงานออกไป เราจะไม่มี feedback ไม่มีประสบการณ์ และไม่มีพัฒนาการ เวลาที่ผ่านไปโดยไม่ลงมือ คือเวลาที่หายไปพร้อมโอกาส เมื่อเราให้ค่ากับเวลา เราจะเริ่มตัดสินใจง่ายขึ้น เพราะเราไม่ต้องรอคำตอบที่สมบูรณ์ เราเลือกจากข้อมูลที่มี และเรียนรู้ระหว่างทาง วิธีคิดนี้ทำให้ชีวิตเบา เพราะเราไม่แบกภาระของการต้องถูกต้องตลอดเวลา เราอนุญาตให้ตัวเองเป็นนักเรียน ไม่ใช่ผู้รู้ทุกเรื่อง และการเป็นนักเรียนทำให้เราโตเร็วกว่า ความสมบูรณ์แบบยังทำให้เราติดอยู่กับภาพลักษณ์ เรากลัวว่าถ้าปล่อยออกไปแล้วจะดูไม่เก่ง แต่ความจริงคือ คนที่ลงมือก่อนมักได้เปรียบ เพราะเขามีเวลาเรียนรู้มากกว่า เวลาเป็นตัวคูณของทักษะ ใครเริ่มก่อนย่อมสะสมมากกว่า แม้จะเริ่มจากศูนย์ การให้ค่ากับเวลา คือการเลือกสะสม ไม่ใช่รอให้พร้อมแล้วค่อยเริ่ม ในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องพูดถูกทุกคำ หรือทำถูกทุกอย่างตั้งแต่แรก ความสัมพันธ์เติบโต จากความพยายามที่สม่ำเสมอ ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบชั่วคราว การให้ค่ากับเวลา คือการเลือกใส่ใจทุกวัน แทนการรอช่วงเวลาที่พร้อมที่สุด เพราะความใกล้ชิดเกิดจากการอยู่ ไม่ใช่จากการวางแผน เมื่อเราเลิกไล่ล่าความสมบูรณ์แบบ เราจะกล้าทดลอง กล้าพลาด และกล้าปรับ ความกล้านี้ทำให้ชีวิตมีจังหวะ มีการเคลื่อนไหว และมีความคืบหน้า แม้จะช้า แต่ไปข้างหน้าเสมอ เวลาที่เดินไปพร้อมการลงมือ จะกลายเป็นครูที่ซื่อสัตย์ที่สุด สุดท้าย การให้ค่ากับเวลา มากกว่าความสมบูรณ์แบบ คือการเคารพชีวิตในแบบที่มันเป็น ชีวิตไม่ได้ต้องการผลงานที่ไร้ตำหนิ แต่มันต้องการความต่อเนื่อง ความตั้งใจ และความจริงใจต่อการเติบโต เมื่อเราปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน และเราทำหน้าที่ของเรา คือการลงมือ ชีวิตจะค่อยๆสร้างความสมบูรณ์แบบ ในแบบที่ไม่มีวันเกิดขึ้น จากการรอคอย 6. ถามตัวเองว่า ถ้าไม่ทำ จะเสียอะไร คือการดึงสติกลับมาจากความลังเล และพาใจออกจากกับดักของความกลัว เพราะโดยธรรมชาติ เรามักถามตัวเองว่า ถ้าทำแล้วจะเสียอะไร กลัวพลาด กลัวผิด กลัวเสียหน้า กลัวไม่คุ้ม คำถามแบบนั้นทำให้สมองมองเห็นแต่ความเสี่ยงของการลงมือ แต่ลืมมองความเสี่ยงของการไม่ทำ ซึ่งในชีวิตจริง การไม่ทำมักมีราคาที่แพงกว่าเสมอ การไม่ทำไม่ได้หมายความว่าไม่มีผลลัพธ์ มันก็เป็นการเลือกแบบหนึ่ง เพียงแต่เป็นการเลือกที่เงียบ และมักไม่ถูกนับเป็นต้นทุน ทั้งที่มันพรากเวลา โอกาส และความเป็นไปได้ไปทีละน้อย เมื่อเราถามว่า ถ้าไม่ทำ จะเสียอะไร เรากำลังเปิดไฟให้เห็นต้นทุน ที่ซ่อนอยู่ของการอยู่เฉยๆ ต้นทุนของการผัดวันประกันพรุ่ง ต้นทุนของความกลัวที่ปลอมตัวเป็นความรอบคอบ คำถามนี้ทำให้มุมมองเปลี่ยน จากการปกป้องตัวเองระยะสั้น ไปสู่การปกป้องชีวิตระยะยาว เพราะหลายอย่างไม่ได้พังในวันเดียว แต่มันค่อยๆเสื่อมจากการไม่ตัดสินใจ ไม่ลงมือ และไม่ยอมเสี่ยงอย่างมีสติ เราอาจไม่เสียอะไรทันที แต่เรากำลังเสียความเร็ว เสียความมั่นใจ และเสียโอกาสที่จะเรียนรู้ก่อนใคร เมื่อเราถามว่า ถ้าไม่ทำ จะเสียอะไร เราจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เสียอาจไม่ใช่เงินหรือชื่อเสียง แต่คือศักยภาพที่ไม่ได้ใช้ ความฝันที่ค่อยๆเล็กลง ความเคารพต่อตัวเองที่ลดลงโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่เรารู้ว่าควรทำ แต่เลือกไม่ทำ ใจเราจะจำไว้ และมันจะสะสมเป็นความรู้สึกค้างคา ที่กัดกินพลังชีวิตเงียบๆ คำถามนี้ยังช่วยแยกความกลัวออกจากความจริง ความกลัวจะพูดถึงภาพเลวร้าย ที่อาจเกิดขึ้นจากการทำ แต่ความจริงคือภาพที่แน่นอนกว่าจากการไม่ทำ คือการอยู่ที่เดิม ขณะที่โลกเดินไปข้างหน้า เมื่อเห็นภาพนี้ชัด ความกลัวจะเบาลง เพราะเราไม่ได้เลือกจากอารมณ์ แต่เลือกจากผลลัพธ์ระยะยาว การถามว่า ถ้าไม่ทำ จะเสียอะไร ไม่ได้บังคับให้เราต้องทำทุกอย่าง แต่มันบังคับให้เราซื่อสัตย์กับตัวเอง ถ้าคำตอบคือไม่เสียอะไรจริงๆ เราจะวางลงได้อย่างสงบ แต่ถ้าคำตอบคือเสียโอกาส เสียเวลา เสียการเติบโต คำถามนี้จะกลายเป็นแรงผลักที่เงียบ แต่หนักแน่น ในความสัมพันธ์ คำถามนี้อาจหมายถึงการไม่พูดในสิ่งที่ควรพูด การไม่ขอโทษ การไม่แสดงความรู้สึก สิ่งที่เสียอาจไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือความห่างที่เพิ่มขึ้นโดยไม่มีใครตั้งใจ ในเรื่องงานและชีวิต คำถามนี้อาจหมายถึงการไม่ลอง ไม่สมัคร ไม่เสนอ ไม่เริ่ม สิ่งที่เสียคือเส้นทาง ที่อาจเปลี่ยนชีวิต สุดท้าย การถามตัวเองว่า ถ้าไม่ทำ จะเสียอะไร คือการให้ค่ากับชีวิตมากพอ ที่จะไม่ปล่อยให้มันผ่านไปแบบอัตโนมัติ มันทำให้เรากลับมาเป็นเจ้าของการเลือก ไม่ใช่ผู้โดยสารของความกลัว เมื่อเรากล้าถามคำถามนี้บ่อยขึ้น การตัดสินใจจะชัดขึ้น การลงมือจะเร็วขึ้น และชีวิตจะไม่ถูกขับเคลื่อนด้วยความเสียดาย ในวันที่สายเกินไป 7. ไม่ต้องให้ทุกคนเข้าใจ คืออิสรภาพรูปแบบหนึ่ง ที่คนจำนวนมากไม่เคยได้รับ เพราะตั้งแต่เล็ก เราถูกสอนให้เป็นที่ยอมรับ ให้ไม่ขัดใจ ให้ทำให้คนอื่นพอใจ จนวันหนึ่งเราเผลอเชื่อว่า ถ้าใครไม่เข้าใจเรา แปลว่าเราผิด ทั้งที่ความจริงคือ ไม่มีใครในโลกจะเข้าใจชีวิตของเราได้ครบถ้วน เพราะไม่มีใครเดิน ในรองเท้าของเรา 24 ชั่วโมง ไม่มีใครแบกความคิด ความกลัว ความหวัง และบาดแผลแบบเดียวกับเรา การพยายามให้ทุกคนเข้าใจทำให้เราต้องอธิบายซ้ำๆ ปรับตัวตน และลดทอนความจริง ของตัวเอง เพื่อให้พอดีกับกรอบความคิดของคนอื่น พลังชีวิตจำนวนมากถูกใช้ไปกับการพิสูจน์ แทนที่จะใช้ไปกับการใช้ชีวิตจริง ๆ และยิ่งเราอธิบายมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคนตีความผิดมากขึ้น เพราะคนฟังไม่ได้ฟังด้วยชีวิตของเรา แต่ฟังด้วยประสบการณ์ของเขาเอง ความเข้าใจไม่ใช่สิ่งที่สั่งได้ และไม่ใช่สิทธิ์ที่เราควรวิ่งไล่ตาม บางคนเข้าใจเพราะเขาเคยผ่าน บางคนไม่เข้าใจเพราะเขายังไม่เคยเจอ และนั่นไม่ได้ทำให้ใครดีกว่า หรือแย่กว่า มันแค่ต่างกัน การยอมรับตรงนี้ทำให้ใจเบาลง เพราะเราเลิกคาดหวังในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อเราไม่ต้องให้ทุกคนเข้าใจ เราจะเริ่มเลือกอย่างซื่อสัตย์กับตัวเองมากขึ้น เราจะกล้าตัดสินใจในสิ่งที่สำคัญ แม้จะไม่มีเสียงปรบมือ กล้าปฏิเสธ แม้จะถูกมองว่าใจร้าย และกล้าเดินคนเดียว แม้จะถูกตั้งคำถาม ความกล้านี้ไม่ได้มาจากความแข็ง แต่จากความชัดว่า เรากำลังใช้ชีวิตของใคร การไม่ต้องให้ทุกคนเข้าใจ ไม่ได้แปลว่าเราไม่รับฟังความคิดเห็น แต่แปลว่าเราไม่มอบอำนาจการตัดสินคุณค่าชีวิตให้คนอื่น เราฟังเพื่อเรียนรู้ แต่ตัดสินใจเพื่อทิศทางของเราเอง เพราะไม่มีใครรับผลลัพธ์แทนเราได้ ไม่ว่าเขาจะเข้าใจหรือไม่ ลึกๆแล้ว ความต้องการให้ทุกคนเข้าใจ มักซ่อนความกลัวว่าจะถูกทิ้ง ถูกปฏิเสธ หรือไม่เป็นที่รัก แต่ชีวิตไม่ได้วัดค่าจากจำนวนคนที่เข้าใจเรา มันวัดจากความจริงใจที่เรามีต่อตัวเอง เมื่อเราหยุดทรยศความรู้สึกของตัวเอง เพื่อเอาใจคนอื่น ความสงบจะเริ่มเกิดขึ้น และความเคารพต่อตัวเองจะกลับมา คนที่ใช่จะไม่ต้องอธิบายมาก คนที่ไม่ใช่ อธิบายแค่ไหนก็ไม่เข้าใจ การยอมรับความจริงข้อนี้ ช่วยให้เราประหยัดพลังใจ และใช้มันกับคนและสิ่งที่สำคัญจริง ๆ เราจะเริ่มเห็นว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีพยานทุกก้าว แค่มีความซื่อสัตย์กับเส้นทางก็พอ สุดท้าย การไม่ต้องให้ทุกคนเข้าใจ คือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ทางใจ คือการรู้ว่า ความเงียบของบางคนไม่ได้แปลว่าเราเดินผิด และคำไม่เข้าใจของบางคน ไม่ได้ลดค่าความตั้งใจของเรา เมื่อเรากล้ายืนอยู่กับการไม่ถูกเข้าใจ ชีวิตจะค่อยๆเปิดพื้นที่ให้เรา เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ และนั่นคือความอิสระที่แท้จริง หลังจากวันนี้ คุณจะไม่คิดนานเหมือนเดิม คุณจะรู้ว่าอะไรควรเลือก และอะไรควรปล่อย ความเด็ดขาดจะพาคุณไปเร็วกว่าเดิม ไม่ต้องรอให้พร้อม 100%เพราะชีวิตชนะคนที่ตัดสินใจแล้ว ลงมือทำทันที สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ